นี่เนี่ยดู มายังสวัสดีครับผม หมอชูนะ เราจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ เวลา รถน้ำมันหมดอยู่ในกลางป่ากลางเขา เราจะทำยังไงให้รถเราลงมาถึงปั๊มน้ำมันได้นะครับ วิธีเอาตัวรอดนะครับนะเราก็ดูนี่ครับนะ อันนี้เป็นรถที่ เป็นปลั๊กไฟที่ต่อมาจากแบตเตอรี่นะครับ ของผมนี้เป็น24โวลต์50แอมป์นะครับแล้วก็ทำสายไฟอย่างนี้ ทำสัญลักษณ์ด้วยว่าฝั่งไหนเป็นขั้วบวกหรือว่าขั้วลบนะครับ ต่อมา2เส้นเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ เส้นหนึ่งเป็นขั้วบวกเส้นหนึ่งเป็นขั้วลบแน่นอนซึ่งพอเราเสียบไปแล้วนะครับมันจะไม่ spark กัน ปั๊บนะไม่ spark เพราะว่าเราเอาฉนวนกั้นมันอยู่นะครับ เราจะหาเชื้อเพลิงยังไงน้ำ1ขวดมิเนเล่นะครับเปิดฝาออกมาเฮ้ย ปั๊บ นะครับเป็นน้ำดื่มได้นะครับเดี๋ยวจะดื่มให้ดูนะ ดื่มได้นะครับ นะเช็ดก่อนนะครับ ทีนี้เรารู้ได้ไง ที่ผมทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ย คือในเป็นขั้วบวกนะครับด้านบนเส้นบนเป็นขั้วบวก เสียบไปปั๊บมันไม่ spark ไม่ spark แปลว่าฉนวนกั้นกันได้นะครับมันเป็นกาวครับมันอาจจะมีขี้ฝุ่นติดบ้าง เป็นน้ำธรรมดาเลยครับ แล้วเราก็จุ่มลงไป เราจะเกิดอะไรขึ้นครับ ปั๊บเห็นอะไรครับ แม่งไม่เห็นวะน้ำมันเย็นนะ เราจะเห็นอะไรเกิดขึ้นครับ เราจะเห็นฟองเกิดขึ้นนะครับ อันนี้24โวลต์50แอมป์นะครับเราจะเห็นฟองเกิดขึ้น นะครับ ฟองที่เกิดขึ้นมากนะครับ คือขั้วลบนะครับด้านเนี้ยเฮ้ยแม่งไม่เห็นวะ จริงๆแล้วมันก็เห็นอยู่แต่อย่าให้ขั้วสองข้างมาติดกันเด็ดขาดนะครับ มันจะ spark แล้วเป็นไฟแป๊บๆนะครับ นะ เช็ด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 มัน เพื่อให้มันเห็นชัดๆนะครับ เราจะเห็นอะไร เราจะเห็นไหมครับ โลดทองแดง จะมีฟอง spark ขึ้นมานะครับ ขั้วลบนะครับมันจะมีแก๊สเกิดขึ้นเยอะนะครับ เห็นไหมขั้วบวกจะมีแก๊สเกิดขึ้นน้อยนะครับ ไอแก๊สตรงเนี้ย มันเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ออกซิเจนนะ มันจะเป็นฟองเงี้ยปึ๊ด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  นะครับ มันก็พอสมควรนะมันก็เยอะพอสมควรนะครับ นะครับอันนี้ทำให้ดูน้ำมันเย็นนะครับ ดึงปลั๊กออกเพื่อตัดกระแสไฟทีนี้เราจะมาลองกับ น้ำธรรมดา นะครับ ไปไหนละ อันนี้ขวดน้ำมันไม่เย็นนะอันนี้น้ำมันไม่เย็นน้ำธรรมดาคือผมต้องการทำให้ดูว่ามันเป็นน้ำที่ดื่มได้ครับ ผมก็เลยเอาน้ำขวดใหม่มานะครับ เอาน้ำธรรมดาซึ่งมันไม่เย็นนะครับ เสียบไปก่อน spark มัน arc ไหมถ้าไม่ arc แปลว่าขั้วไฟไม่ลัดวงจรไม่ arc นะครับไม่ arc ไฟไม่ลัดวงจรนะครับ เสียบเข้าไป วางลงไปครับเราจะเห็นอะไรครับ คืออันนี้มันจะเห็นชัดนะครับ จะเป็นแก๊สเกิดขึ้นนะครับ นะ ขั้วลบ นะครับ ขั้วลบจะให้แก๊สไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งติดไฟได้นะออกเทน170ขั้วบวกจะเป็นแก๊สออกซิเจนซึ่งมันจะออกน้อยกว่าเพราะโมเลกุลของน้ำเนี่ยมันมี H2O ไฮโดรเจน2อะตอม ออกซิเจน1อะตอมครับ นะครับ ไฮโดรเจนเป็นก๊าซที่ติดไฟนะครับ นะมันเป็นฟองเงี้ยขึ้นมานะครับ ถ้าอยากให้มัน คายแก๊สได้ดีคือส่วนใหญ่เขาจะใส่โซดาแอชเข้าไป ให้น้ำมันมีความเป็นด่างและกระแสไฟมันจะเดินดีแล้ว มันช่วยทำให้ไฮโดรเจนกับออกซิเจนแยกออกจากน้ำได้ดี เราคายประจุเป็นฟองเลยนะครับเนี่ย เราอยากให้ได้มันคายก๊าซเยอะๆนะครับอันนี้เราก็ดึงปลั๊กออก มันไม่อันตรายเท่าไหร่ถ้าเราไม่ไปติดไฟให้มันนะ แล้วก็ไม่ทำให้ไฟสองขั้วมันชนกันไม่งั้นมันจะ arc แล้วมันจะ spark นะครับ ซึ่งไอเนี่ยไอก๊าซตัวเนี้ยมันเป็นไฮโดรเจนรวมกับออกซิเจนนะครับ เราปิดฝาขวดไว้เดี๋ยวไฮโดรเจนกับออกซิเจนมันก็จะรวมกันแล้วมันจะกลายเป็นไอน้ำขึ้นมาเอง นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันเนี่ยเขาจะเจาะรูแยก คายออกซิเจนทิ้งนะครับแล้วก็เอาไฮโดรเจนเนี่ย ต่อสายยางเล็กๆแล้วพาดเข้าไปที่ กรองอากาศ ซึ่งเป็นทางเข้าอากาศและ นะ มันจะไปผสมกับอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์ นะครับถ้าเราอยากให้มันได้ก๊าซมาก เราก็ต้องทำพื้นที่ นะครับเราก็ต้องทำพื้นที่ ของกระแสไฟที่สัมผัสกับน้ำให้มันมากเช่นกันครับมากมากพอจน เขาเรียกว่าจนมันเพียงพอกับปริมาณ ที่เครื่องยนต์มันต้องการนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวเนี้ย เขาจะใช้ ส่วนใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยเขาจะใช้ลักษณะแบบว่า เป็นตัวช่วยลดมลพิษครับก็คือว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่ว่าอุปกรณ์ควรได้มาตรฐานนะไอ้อย่างเงี้ยทำเป็นบ้านๆก็คือว่าลักษณะแบบว่า ไงอ่ะ ที่เราใช้ในการลดมลพิษทุกวันนี้มันมีออกซิเจนครับออกซิเจนทำพันธะเคมีกับธาตุต่างๆได้แล้วก็ คาร์บอน เครื่องยนต์ของเราเนี่ยเวลาทำงานมันจะมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไนตรัส แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายครับมันมีธาตุ คาร์บอนมากกว่าออกซิเจนถ้าเราเติมไฮโดรเจนเข้าไปเนี่ยนะครับไฮโดรเจนมันจะไปทำพันธะเคมีกับคาร์บอน ก็คือคาร์บอนอ่ะมันเป็นตัวทำพันธะเคมีกับธาตุต่างๆในโลกได้เป็นพันๆชนิดเหมือนกับออกซิเจนที่เขาใช้ในการบำบัดสารพิษครับ มันจะทำให้เพิ่มสารระเหยทำให้ค่าออกเทนมันเพิ่มขึ้นไฮโดรเจนเนี่ยออกเทน130รวมกับไฮโดรเจนแล้วเนี่ยออกเทนมันก็จะตกลงมานะครับพอมันไปเจอกับอากาศก็คือออกซิเจน นะครับ มันก็จะทำให้การเผาไหม้ดีขึ้นออกเทนมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการช่วยลดคาร์บอนในท่อไอเสีย นะครับอันนี้คือประเด็นของมันนะครับ เขาใช้ในการบำบัดสารพิษในเครื่องยนต์ครับไอตัวเนี้ยน่าใช้ออกเทนดีด้วยแล้วจะทำให้ save น้ำมันได้ราวๆที่เขาจากข้อมูลมาเนี่ยถ้าเขาใช้ไฮโดรเจนกับเครื่องยนต์น้อยและผ่านการปรับแต่งใช้อุปกรณ์ที่มันเขาที่วิศวกรเขาคำนวณมาแล้วเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันได้ 10% 20% 30% อยู่ที่ ขนาดของอุปกรณ์ที่เราใช้ว่าจะให้มันคายไฮโดรเจนมาเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าใช้ 100% ได้ไหมก็ได้แต่เวลา เราใช้เครื่องยนต์รอบจัดๆแล้วเนี่ยมันผลิตก๊าซออกมาไม่พอเครื่องมันจะสะดุดก็คือว่ามันจะใช้ได้แค่เครื่องยนต์รอบต่ำๆนะพูดตรงๆเลย ถ้ามันคายไฮโดรเจนมามากเกินไปไฮโดรเจนติดไฟได้ง่ายออกเทนสูงมากครับมันจะเป็นอันตราย นะครับแต่ถ้าในกรณีในขวดน้ำแบบเนี้ย มันจะไม่อันตรายครับ เพราะว่ามันผลิตมาปุ๊บมันใช้ได้เลยครับถึงมันติดไฟมันก็ปุ้มนิดเดียวจบครับนะมันไม่ได้ใส่ไว้ในถังเหมือนกับ พวกแก๊ส LPG ทั่วๆไป ความอันตรายมันน้อยกว่ามันเหมือนกับแบบเราจุดเทียนแล้วก็เป่าดับแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวช่วยให้แบบว่าเราใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ช่วยลดมลพิษช่วยให้การประหยัดทำให้เงินในกระเป๋าเราเยอะขึ้น นะครับ นะ แล้วก็เวลามันไอเนี้ย เวลาต้องใช้อุปกรณ์ที่มันดีกว่านี้หน่อยเพราะว่าเวลามัน เกิดปฏิกิริยาทางไฟฟ้าแยกตัวเนี่ยมันจะเกิดความร้อนภายในครับแต่อุณหภูมิของน้ำเนี่ยไม่เกิน100 องศานะครับแต่น้ำมันจะเกิดความร้อนขึ้นนะครับนะ แค่นั้นนะครับอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับ ฮะนะ สวัสดีครับ